สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ เบอร์คุณสมบูรณ์ พูนสุขใช่ไหมคะ
ครับ แม่นแล้วครับ จากไหนครับ
โทรมาจากการไฟฟ้านะคะ
ครับ
คุณลุงจ่ายค่าไฟเกินไปหลายเดือน ทางเราจะคืนเงินให้ค่ะ
อ๋อ ได้คืนตวยกา อ๋อ จะหื้อลุงไปตวยเอาครับ ว่าอย่างไรครับ
ช่วงนี้ลูกค้าเยอะมาก เพื่อความสะดวกคุณลุงไม่ต้องไปถึงที่สำนักงานนะคะ ทางเราจะคืนผ่านบัญชีให้ได้เลยค่ะ แต่ต้องยืนยันตัวตนก่อนนะคะ
ครับ
คุณลุงช่วยถ่ายรูปหน้าตรง ด้านข้าง ซ้ายขวา พร้อมกับบัตรประชาชนส่งมาให้ในไลน์หน่อยนะคะ
ครับผม
เบอร์นี้เป็นเบอร์ไลน์คุณลุงใช่ไหมคะ
ครับ
เดี๋ยวเจ้าหน้าที่แอดไลน์คุณลุงไปนะคะ แล้วก็อย่าลืมส่งหน้าสมุดบัญชีมาให้ด้วยนะคะ
ครับ ได้ก่ะ ได้ก่ะ ได้ตังค์คืนเดือนละ <laughs> อันมาแล้วเฮ้ย เดี๋ยวจะมีรหัส OTP ส่งมา อ๋อ ได้ก่ะ โอ้ เลขนี่เนาะ 7042 แน่ เรียบร้อย <laughs> เขาเยียะก๋านดี เยียะก๋านเวย อี้ก็ดีเหมือนกั๋นนะ บ่ต้องเสียเวลา เสียเวลาเยียะก๋านทำมาหากิ๋น
ปกติการไฟฟ้าเขาคืนเงินด้วยเหรอคะ
คืนก่ะ เปิ้นก็มีแอป มีเอิบอะหยังของเปิ้นตี้แบบว่า อุ๊ย ถ้าเรื่องคืนเงินนี่บ่ต้องห่วงเลยเจ้า กดได้เลย ยืนยันตัวตนได้เลย ก็มันก็ง่าย ถ่ายรูป โชว์บัตร ตึ๊ด ยืนยันตัวตน แล้วมันก็โอนนะ ทุกอย่างเดี๋ยวนี้เทคโนโลยีมันโอน ยืนยันตัวตน
ทำไมต้องยืนยันด้วยคะ ปกติคือถ้าแบบเป็นอย่างเงี้ย มันไม่น่าจะยืนยันนะคะ มันคือส่วนบุคคลมากๆเลยนะคะ ถือบัตรประชาชนถ่ายรูปอย่างเงี้ย เขาเอาไปทำอะไรได้ตั้งเยอะนะคะพี่ อันตรายมากๆเลยนะ
โอ้ บ่เป๋นหยังก้า ยืนยันตัวตนเพื่อได้เงินคืนจากการไฟฟ้า
ทำไมเราไม่ไปที่การไฟฟ้าอะคะ
ก็ได้เงินง่ายๆ ไง
เช็คก่อนดีไหมคะพี่
พอเช็คแล้วได้เงินน่ะ
สักนิดหนึ่งเถอะ เช็คก่อน
ได้เงินน่ะ ได้เงิน